สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือว่าสวนบอนสีเขยสุพรรณค่ะ วันนี้มีไม้มาแบ่งเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนแบ่งปันไม้วันนี้พามาดู บอนสีต้นนี้ก่อนนะคะ น้องเป็นบอนโบราณนะคะ ไม่ทราบชื่อนะคะ เป็นบอนใบยาวป้อมสั้นนะคะ ใบหนา มากๆเลยแล้วก็แข็งด้วยนะคะ ทั้งใบหนาใบแข็ง กระดูกเข้มพื้นน้ำตาลแดงนะคะเนี่ยค่ะ เกือบจะดำแล้วเนาะแล้วก็กัดเม็ดแดงแบบนี้นะคะ กัดลักษณะการกัดเม็ดของเขาเดี๋ยวให้ดูใต้ใบก่อนนี่ กัดลึกทะลุใต้ใบเลยนะคะ ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเลย ให้เห็นเลยว่า น้องมีเม็ดแดงอยู่บนใบนะคะ ก้านดำ บอนก้านดำนะคะ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากแล้วก็ใบตั้งนะคะต้นนี้เอาฟอร์มประกวดได้นะคะ แค่หาชื่อไม่เจอเท่านั้นเองนะคะ เป็นบอนโบราณบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ วันนี้ฝากติดตามด้วยมีต้นลูกมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะ ฝากติดตามดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ว่ามีอะไรมาแบ่งปันกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวหนูแจ้งก่อนวิธีการสั่งซื้อนะคะ มาดูว่าคลิปนี้มีอะไรมาแบ่งบ้างนะคะ เพื่อนๆที่กดมาเจอคลิปนี้นะคะ เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็แนะนำวิธีการสั่งซื้อให้ก่อนเลยนะคะสำหรับลูกค้าเก่าน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ชอบต้นไหนภายในคลิปนี้นะคะ ให้จดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ 098-265-0905 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะนะคะ หรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้นะคะ ค่าจะส่งเป็นแบบเหมาๆนะคะ อยู่ที่ 60 บาทได้ทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ เดี๋ยวหนูเริ่มเลยนะคะ เราแพ็ค ส่วนวิธีการจะส่งเราส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะ ส่งด่วนไปรษณีย์ไทยให้ค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย เริ่มที่ต้นนี้เลยละกันถืออยู่ในมือแล้วนะคะ ต้นลูกที่จะแบ่งคือต้นนี้ เดี๋ยวให้พิจารณาฟอร์มไปพร้อมกัน น้องเป็นอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ในกระถาง4นิ้ว แต่ต้นโตล้นกระถางแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดได้ต้นนี้ไปนะคะ เอาไปย้ายลงกระถาง6หรือกระถาง8ได้เลยนะคะหนูแบ่งต้นลูกให้แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนับใบพร้อมกันเลยเนี่ย ใบดกนะคะ น้องเป็นฟอร์ม คือฟอร์มประกวดได้นะคะ เนี่ยดูได้เลย 3 4 5 6 7 8อ่ะ กระถาง4ไป8ใบแล้วนะคะ กระถาง4ได้มา8ใบแล้วนี่นะคะ ฟอร์มนี้หนูแบ่งให้แค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ แบ่งต้นลูกของบอนเก่าไม่ทราบชื่อต้นนี้ให้1ต้นนะคะ แบ่งให้ในราคา200บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นลูกอีกที มีแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะเพิ่งแบ่งต้นเดียวเลยนะคะเพิ่งแบ่งต้นเดียวจากสวนเลยค่ะยังไม่มีแบ่งให้ใครนะคะ นี่เลย สวยมากนะคะเม็ดกัดแล้วนะคะกัดเม็ดแล้วนะคะกัดเม็ดตามต้นแม่แล้วนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ทะลุใบ แต่ก็เห็นแล้วนะเห็นใต้ใบแล้วนะคะเนี่ยเห็นใต้ใบแล้วนะคะเริ่มเห็นใต้ใบแล้วนะคะน้องกัดเม็ดลึกจริงๆแล้วใบหนาใบแข็งมากนะคะอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสจริงๆค่ะต้นนี้นะคะสวยมากนะคะใครรับแจ้งหนูว่าบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะแบ่งแค่ต้นเดียวเท่านั้นค่ะกระถาง4นิ้วนะคะใบล้นกระถางแบบนี้200บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อที่เซตนี้กันบ้างค่ะเซตนี้เป็นบอนกาบทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวมาไล่ดูกันว่ามีหลายสีมากค่ะกาบเซตนี้สวยมากนะคะ มีทั้งแดงนะคะเหลืองชมพูแดงชมพูโอ้ครบสีเลยดูไปทีละต้นค่ะขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะต้นนี้มีนามว่าชื่ออะไรนะเธอ เกตจุฬามณีนะคะน้องจะถ้าโตเต็มฟอร์มน้องจะมีเม็ดที่ปลายใบกระจายกระจายนะคะ เมื่อสักครู่คือตัวอย่างตอนโตนะ ต้นลูกที่หนูแบ่งคือต้นนี้นะคะทั้งหมด4กระถางด้วยกันนะคะมีทั้งหมด4กระถางด้วยกันแบ่งให้กระถางละ เอาไปราคาเบาๆ เท่าไหร่ดีเธอ <laughs> เอาไป100บาทแล้วกันนะ เอาไป100บาทพอค่ะสำหรับเกศจุฬามณีแต่ว่าจะมีกระถางนี้ เดี๋ยวหนูไล่ราคา100ให้ก่อนสำหรับเกศจุฬามณีนะคะ มีต้นนี้ค่ะกระถางที่1นะคะเริ่มกัดสีแล้วเม็ดเริ่มมาแล้วด้วยนะคะเกศจุฬามณีกระถางที่1ค่ะเมื่อกี้ให้ดูต้นฟอร์มโตไปแล้วเนาะ เกศจุฬามณีค่ะกระถางที่2นะคะเป็นกาบชั้นเดียวค่ะทรงจะสวยนะคะสง่ามากนะคะเป็นบอนกัดสีนะใช้เวลานิดนึงค่ะแต่สวยแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องแดงเกือบเต็มใบเลยเกศจุฬามณีกระถางที่2ค่ะ ต้นที่3โตกว่าเพื่อนเลยค่ะเกศจุฬามณีกระถางที่3กระถางที่3นี่โตเกือบไม้บรรทัดแล้วนะเกศจุฬามณีกระถางที่3ค่ะ ส่วนกระถางที่4กระถางที่4มี2ต้นในกระถางนะคะ1ต้นเป็นเกศจุฬามณีอีก1ต้นเป็นสักกะนิมิตนะคะหรือว่ามัคควาลังสรรค์ไม่ป้ายนะคะ ก็คือสักกะนิมิตเนาะ กระถางที่4แบ่งให้150บาทมี2ต้นในกระถางนะคะได้เกศจุฬามณี1ต้นแล้วก็สักกะนิมิต1ต้นนะคะชอบต้นไหนก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะถ้าระบุต้นนะคะแจ้งหนูได้นะคะ1 2 3 4แจ้งหนูได้เลยค่ะเกศจุฬามณีเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ดูภาพตัวอย่างตอนโตอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยค่ะนี่นะคะเกศจุฬามณีค่ะ ต่อที่ต้นนี้เลยค่ะเป็นกาบสีแดงกาบแดงกัดสีอีกหนึ่งต้นแต่ว่าลักษณะอันนี้จะเป็นกาบ เป็นเหมือนเป็นแข้งไหม
ไหน
อันเนี้ย
กับถ้วย
กับถ้วยอ่ะโอเคกับถ้วยน้องชื่อว่าแหลมทองนะคะต้นนี้มีชื่อว่าแหลมทองนะกระถาง4ต้นนี้แบ่งให้100 บาทเช่นเดียวกันค่ะขออนุญาตเจ้าของภาพให้ดูตัวอย่างตอนโตนะคะนี่นะคะน้องจะเป็นบอนกัดสีนะคะสำหรับแหลมทองนะเนี่ยค่ะ ตรงใบนะคะเขาจะกัดสี แดงเต็มใบเลยนะคะอย่างตัวอย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะส่วนตรงกาบอันนี้ เป็นเหมือนกันทุกต้นไม่ใช่ว่าน้องด่างนะคะสีน้องเป็นแบบนี้เองนะคะสำหรับแหลมทองนะมีแบ่งกระถางเดียวค่ะแหลมทองแบ่งให้100 บาทค่ะกาบเหลืองต้นนี้กันบ้างค่ะต้นนี้มีนามว่าจตุรเทพนะคะเป็นบอนกาบเหลืองที่โตช้ามากๆแต่น้องสวยอะค่ะสวยอะเนาะมันก็คุ้มค่าที่เราต้องรอให้น้องเขาโตนะคะแต่ต้นนี้กัดสีแล้วเม็ดมาแล้วนะคะ จตุรเทพกระถาง4 นิ้วต้นนี้แบ่งให้อยู่ที่150 บาทค่ะ จตุรเทพนะคะกระถาง4แบ่งให้150นะคะมีกระถางเดียวเท่านั้นจ้าฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ต่อกันที่กาบชมพูบ้างโอ้ต้นนี้กาบสวยกาบเต็มมากนะคะน้องมีนามว่านารีสยามค่ะน้องจะเป็นบอนกัดสีชมพูนะคะนารีสยามนะหนูมีแบ่งให้1กระถางฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ ต้นโตล้นกระถาง4แล้วขอที่70 บาทพอค่ะวันนี้บอนหลัก10หลายต้นเลยนะคะฝากติดตามด้วยนะ จะไม่ใช่จตุรเทพนารีสยามค่ะเป็นบอนกาบอีกหนึ่งตัวนะคะกัดสีชมพูนะแบ่งให้ที่ราคา70 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะบอนกาบเทพดาราค่ะชมพูสายหวานแบบนี้ หนูแบ่งให้1กระถางนะคะเทพดารากาบชมพูแบ่งให้ที่50 บาทค่ะอันนี้จะเป็นเซตบอนกาบนะคะเซตบอนกาบ ใครที่เป็นสายสะสมบอนกาบนี้ฝากติดตามได้เลยนะคะต้นนี้นะคะเทพดาราแบ่งให้ที่50 บาทค่ะกระถาง4 นิ้วค่ะมาดูที่ต้นนี้กันหน่อยนะคะต้นนี้จะเป็นตับจังหวัดนะคะตับจังหวัดนะตับจังหวัดวันนี้มีแบ่งให้2จังหวัดด้วยกันนะคะก็คือต้นนี้เริ่มที่ต้นนี้เลยนะคะ ชื่อว่าจังหวัดตรังตราลาลาลังนะคะจังหวัดตรังโอ้ใบกลมเป็นถ้วยเลยค่ะต้นนี้ สวยมากสีนี้สีธรรมชาติไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีการปรับแต่งสีนะคะจังหวัดตรังมีแบ่งกระถางเดียวฟอร์มกระถาง4 นิ้วอ่ะให้ดูฟอร์มแบบนี้ก่อนจะได้ กะคาดคะเนความสูงกันนะคะ ต้นสูงเกือบฝ่ามือแล้วแหละถ้าเทียบจากขอบกระถางนะคะ ประมาณฝ่ามือแล้วเนาะจังหวัดตรังแบ่งให้อยู่ที่150 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากมีต้นเดียวนะ มีต้นเดียวเท่านั้นนะคะ จังหวัดตรังค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ตับจังหวัดอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ชื่อจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นบอนใบกลมนะคะ ตับจังหวัดจะเป็นบอนใบกลมทั้งหมดนะคะ ตรงนี้เป็นบอนพื้นแดงนะคะ ตอนโตอาจจะมีเม็ดกระจายนะคะ แล้วก็กระดูกแดงนะคะ จังหวัดนราธิวาสฟอร์มนี้แบ่งให้อยู่ที่150 บาทค่ะ ส่วนต้นเล็กค่ะ จังหวัดนราธิวาสมีเหมือนกันนะ นราธิวาสฟอร์มนี้หนูแบ่งให้100 บาทค่ะ จังหวัดนราธิวาสนะคะ เป็นบอนสีตับจังหวัดค่ะ เป็นบอนใบกลมนะ ตับจังหวัดจะเป็นใบกลมทั้งหมดค่ะนราธิวาสกระถางที่2แบ่งให้100 บาทค่ะ หนูเทียบขนาดให้ดูนะสำหรับจังหวัดตรังนะคะ จังหวัดตรังกับนราธิวาสฟอร์มนี้นะคะ ต้นขนาดไซส์ใกล้เคียงกันหนูแบ่งให้อยู่ที่150 บาทนะคะ ส่วนจังหวัดนราธิวาสต้นนี้หนูแบ่งให้อยู่ที่100 บาท ตับจังหวัดนะคะ เก็บสะสมได้ก็เก็บไปได้เลยนะคะ เป็นบอนใบกลมค่ะ ต่อใบกลมไปแล้วก็ขอกลมต่อเนื่องอีกสักหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้มีนามว่าฉัตรทินกรค่ะ ฉัตรทินกรเป็นบอนใบกลม ป้ายเนาะ เป็นบอนใบกลมพื้นชมพูแล้วป้ายแดง บางต้นตรงนี้อาจจะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ อาจจะไม่ได้แดงสด คือถ้ายิ่งแก่อาจจะเป็นน้ำตาลมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนูก็เรียกไม่ถูก <laughs> มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่ป้ายแต่เป็นพื้นชมพูค่ะ แล้วก็มีเม็ดขาวกระจายเต็มใบแบบนี้ เป็นบอนใบกลมนะคะ เปิดป้ายคล้ายๆเจ้าปอแก้วนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนี่ต้นนี้สวยมากนะคะ ป้ายทุกใบเลยตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ต้นนี้สวยมาก น้องอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ ต้นโตล้นกระถางแล้วหนูแบ่งให้ต้นเดียวเท่านั้นหวานเจี๊ยบแบบนี้สำหรับฉัตรทินกร แบ่งให้ในราคา250 บาทเท่านั้นค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ แล้วก็ใบดกด้วยนะคะ ดูเลยนะคะ ฟอร์มสวยใบดกค่ะฉัตรทินกรใบกลมดิกเลยค่ะ ใครชอบเก็บสายหวานนี่ห้ามพลาดเลยนะคะฉัตรทินกรค่ะต่อที่บอนป้ายสักหน่อยนะคะ ต้นนี้มีนามว่าสีกาญจนาภิเษกแต่ว่าน้องอยู่ในเจนหนึ่งนะคะ น้องอยู่ในเจนหนึ่งนะคะ เป็นบอนป้ายพื้นเขียว ป้ายชมพูหรือว่าพื้นชมพูป้ายเขียว พื้นเขียวป้ายชมพูค่ะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ต้นนี้แบ่งให้อยู่ที่100 บาทค่ะ สีกาญจนาภิเษกเจนหนึ่งนะคะ ยังเป็นเจนหนึ่งอยู่นะสำหรับต้นนี้นะคะ พื้นเขียวป้ายชมพูค่ะ ป้ายโบราณสักหนึ่งกลุ่มนะคะ อันนี้มีนามว่านางรากสดค่ะ นางรากสดวันนี้หนูมีมาแบ่ง3กระถางด้วยกันนะคะ ป้ายสวยๆเลยอ่ะใบนี้หนูขออนุญาตเด็ดทิ้งนะ เพราะว่าน้องเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวส่งไปก็ทิ้งใบอยู่ดี เพราะฉะนั้นขออนุญาตเด็ดทิ้งเลยนะคะ นางรากสดค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้มีแบ่งให้3กระถางด้วยกันค่ะ นี่ดู อันนี้ต้นโตกว่าเพื่อนแต่หนูให้เท่ากันนะ หนูให้ราคาเท่ากันไปเลยนะคะสำหรับนางรากสดแบ่งให้กระถางละ100บาทพอค่ะ กระถางละ100บาทพอไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้นะ สูงเกือบฝ่ามือนะคะ แต่ป้ายสวยทุกใบนะคะ กระถางที่1ค่ะ รากสดกระถางที่2ค่ะ นางรากสดเทวีนะคะ ตับสงกรานต์ไม่สงกรานต์ก็เอาไปเก็บได้นะคะ ต้นที่3ค่ะ ต้นโตกว่าเพื่อนเลยสำหรับต้นที่3แต่ว่าหนูจะบอกว่าใบแผลงมา1ใบค่ะ นี่รากสดมีสองแฉก ปลายใบ อันนี้คือใบเดียวนะ แต่ว่าปลายใบมี2แฉกแบบนี้นะคะแปะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นางรากสดมีแบ่ง3กระถางด้วยกันค่ะ1 2 แล้วก็3กระถางละ100บาทเท่านั้นค่ะ น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ เดี๋ยวหนูขอแบ่งฟอร์มกออายุอายะให้สัก2 3 4กอ <laughs> ฟอร์มกออายุอายะอายุอายะจริงๆนะคะ บางต้นจำชื่อได้ก็จะแจ้ง บางต้นจำชื่อไม่ได้ก็ไม่แจ้งนะคะ อย่างกระถางนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะจำแนกแจกจ่ายให้ฟังว่ามีต้นอะไรบ้าง มาดูจำนวนที่อยู่ในกอกันก่อนนะคะ นับไปคร่าวๆก่อนเลยนะคะ หนูเอาที่มองเห็นด้วยสายตาเปล่าที่แบบไม่ต้องไปเพ่งมาก หนูให้5ต้นก่อน ที่อยู่ในนี้นะคะ คร่าวๆมี5ต้น แต่น่าเกินอยู่แล้วแหละ เพราะว่าดูจากชนิดใบ อ่ะต้นนี้ต้นแรกจำชื่อไม่ได้ผ่าน ต้นที่2องค์หญิงทอฝันป้ายค่ะ ป้ายสวยด้วยนะคะ ต้นนี้ ธิดาแม่กลองใช่ไหมเธอ ที่เป็นเม็ดแดง ธิดาแม่กลองเนาะ ธิดาแม่กลองนะคะเนี่ยทอฝันป้ายสวยเลย แล้วก็ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ ข้างๆก็จำชื่อไม่ได้ อ่ะสรุปจำชื่อได้มีแค่ ธิดาแม่กลององค์หญิงทอฝัน ส่วนที่เหลือมันจำชื่อไม่ได้เพราะน้องยังไม่เปิดหน้า เอาจริงๆหนูแนะนำนะ ถ้าเอาไปแยกให้แยกตั้งแต่ตอนเล็กๆนี่เลย นะคะ เนี่ยถ้าจะเอาไปแยกกันตั้งแต่ตอนเล็กๆนี่เลย หรือว่าจะปลูกเป็นทั้งอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะ หนูตีคร่าวๆให้กอนี้มี5ต้นนะคะ แต่มีมากกว่านี้นะเนี่ย คือถ้าไล่ดูมันเยอะมากไม่ใช่แค่5แน่นอนนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่180บาทพอค่ะ ขออยู่ที่180 บาทพอนะคะ กระถางทอฝันนะ แจ้งหนูว่ากอทอฝันนะคะ180 บาทพอนะคะ น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วค่ะ อายุอายะมากนะคะ กอนี้อายุอายะมากเลยนะคะ แจ้งหนูว่าทอฝันนะคะกอทอฝัน180นะคะ กระถาง4ค่ะ มาดูกอนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยว วางไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าต้องอธิบายทีละอัน อันนี้เป็นเท้าฮิรันไม่ป้ายเหรอเธอ
ใช่
อ่ะเท้าฮิรันพนาศูนย์ไม่ป้ายนะคะ แผงเป็นชมพูเต็มใบแบบนี้เลยนะคะหนึ่งต้น แล้วก็ต้นนี้เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นนางมนโทนะคะ นางมนโทเป็นบอนเก่านะคะเพื่อนๆนะ อยู่ในกระถางเดียวกันนี่ที่รู้ชื่อคือ2ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ ยังไม่ทราบชื่อ ต้นนี้ยังไม่ทราบชื่อค่ะอ่ะ
เป็นลุ้นเอา
ไปลุ้นเอา เดี๋ยวดูจำนวนต้นก่อน อายุอายะเหมือนกัน ประมาณกี่ต้นเธอ
6-7 ต้นที่ปลูกไว้อะ จำไม่ได้จำปีเลย
โอ้มันเยอะอ่ะ มัน ที่พยายามจะแทงออกมาก็มีเหมือนกันเนาะต้นเล็กๆเนี่ย อ่ะกรณีให้เท่ากันละกันเนาะเพราะว่าหนูจะบอกว่านางมนโทเนี่ยหายากมากเลยนะคะ นางมนโทเนี่ย นางมนโทอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ หายากมากๆเลยนะ อันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ น้องเพิ่งเริ่มกัดสีนะ นี่เริ่มเนี่ยเห็นปะใบเริ่มกัดสีแล้ว แล้วก็เท้าที่รัมพนาศูนย์คือกอนี้สวยมากเพราะมันตัดสีกันเนาะ กอนี้ตัดสีกันสวยมากเลยหนูแบ่งให้เท่ากันกับทอฝันเมื่อกี้นะคะ180 บาท บอกหนูว่ากอนางมนโทพอค่ะ แค่นี้แยกได้แล้วนะคะกอที่2ค่ะที่ต้นนี้ค่ะ น้องชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นะคะ แหม ปลูกเหมือนกลัว ที่ไม่พอใสแต่ก็ใช่นั่นแหละนะคะอ่ะขออนุญาตเจ้าของภาพให้ดูตัวอย่างตอนโตของพันท้ายนรสิงห์นะคะ เป็นบอนใบยาวป้อมสั้น กระดูกเขียวกัดชมพู กัดแดงหรือชมพูเธอแดงเนาะตัดกับกระดูกเขียวแบบนี้สวยมากนะคะ
แดง
พันท้ายนรสิงห์นะคะ อ่ะหนูแบ่งเป็นฟอร์มกอให้2กอขั้นต่ำมีอย่างน้อย3ต้น ขั้นต่ำเลยนะไม่ใช่ไม่คือที่พูดอย่างนี้คือหมายถึงว่า
มีห้า
มันเกินอ่ะมันเกิน3อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ห้าต้น
อ่ะอย่างกอนี้เดี๋ยวนะไปพร้อมกันกับหนูก็ได้คือมันก็ไม่รู้จะจำแนกจากตรงไหนดี1 2 3 4 5เอาประมาณ5แล้วอ่ะเนี่ยแล้วก็ความสูงนะคะเดี๋ยวให้ดู น้องมาเป็นทรงพุ่มเลยสูงเกือบฝ่ามือแล้วนะคะ สูงประมาณฝ่ามือแหละนะคะ สูงประมาณฝ่ามือแล้วนะคะนี่แล้วยิ่งกอนี้นี่ อายุอายะอายุอายะทางนั้นเลยค่ะ มีแบ่ง2กอนะคะสำหรับพันท้ายนรสิงห์อันนี้เป็นกอพันท้ายนรสิงห์อย่างเดียวไม่มีต้นอื่นรวมนะคะ หนูแบ่งให้กอละ180 บาทเท่ากัน คือจำนวนต้นในกระถางมันเยอะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปแยกเนี่ย ถือว่า ถูกมากอะเนาะต้นไม่ถึง50อะ ต้นไม่ถึง50อะถูกมากๆเลยนะคะ พันท้ายนรสิงห์2กอนี้หนูแบ่งให้กอละ180บาท ต้นโตสูงเท่าฝ่ามือแล้วนะคะ ต้นที่สูงที่สุดสูงเท่าฝ่ามือแล้วนะคะสำหรับพันท้ายนรสิงห์ค่ะ มีแบ่ง2กอเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อกี้มีกอ นางมนโทเป็นกอรวมไปแล้วเนาะแต่ว่าน้องต้นเล็กนะคะ แต่2กระถางนี้นางมนโทนี่ค่ะ นางมนโทจะเป็นบอนใบบาง มองเห็นทะลุใต้ใบแบบนี้เลย แต่ ใบหนานะ จะบอกว่ายังไงดี คือสีเขาเหมือนเป็นสีผ้าซีทูอะค่ะ มองทะลุใต้ใบได้เลยนะคะ มองทะลุได้ใต้ใบเลย แต่ใบแข็งใบหนาใบตั้งนะคะ นางมนโทอันนี้มี2ต้นในกระถางเหมือนกัน คือมี2อย่างนี่1ต้นอันนี้ไม่ทราบชื่อนะคะ พร้อมกับนางมนโทที่สูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ นี่กระถางนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นนางมณโฑเหมือนกัน แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็ไม่ทราบชื่อนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ บอกหนูว่านางมณโฑต้นโตนะคะ หนูแบ่งให้กระถางละ180 บาท มี2ต้นในกระถาง ต้นสูงเกือบไม้บรรทัดแล้วนะคะ นางมณโฑนะ มี2กระถางด้วยกัน กระถางละ150 มี2ต้นในกระถางนะคะสำหรับนางมณโฑบอนเก่าตับรามเกียรติ์นะคะ นางมณโฑค่ะ มาตัดภาพมาดูที่บอนต้นโตๆกันบ้างนะคะ ต้นโตๆกระถาง4อย่างต้นนี้แสงประภัสสรค่ะ พื้นชมพูกระดูกชมพูนะคะ แสงประภัสสรมี2ต้นในกระถาง2หรือ3ไม่แน่ใจ เอาไป150พอ สูงเท่าไม้บรรทัดแล้วนะคะ เนี่ยหนูแพนกล้องออกห่างให้ดูก่อน เนี่ยสูงกับไม้บรรทัดแล้วนะคะ หนูแบ่งให้ที่150 บาท มี2ต้นในกระถางค่ะสำหรับแสงประภัสสร อันนี้ต้องย้ายกระถางนะคะ ถ้าได้ไปต้องย้ายกระถางนะ เพราะว่าต้นโตเกินกระถางแล้วนะคะ เอาไปลงกระถาง8กระถาง6ได้นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะ นกหัสดายุค่ะ โอ้ อ่อนช้อยสวยงามมาก ขนาดต้นใกล้เคียงกันเลยค่ะ สูงเท่าไม้บรรทัดแล้วนะคะ นกหัสดายุต้นนี้หนูแบ่งให้ที่100 บาทพอค่ะ สวยมากกัดเม็ดแล้วนะคะ แล้วก็หางมาแล้วนี่ หางยาวเฟื้อยเลยนะคะ นกหัสดายุหนูให้ดูต้นแม่หลายรอบแล้วนะ วันนี้ไม่เอามาให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน นกหัสดายุหนูแบ่งให้ที่100 บาทกระถาง4นิ้วค่ะ นี่เลยเทียบขนาดให้ดูเลยนะคะ ถุงสูงเท่าไม้บรรทัดเลยค่ะ ที่บอนเก่าต้นนี้สักหนึ่งต้นนะคะ น้องมีนามว่าประดู่แดง ประดู่แดงหนูเคยแบ่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ น้องเป็นบอนสีเข้มนะคะ น้ำตาลแดงกระดูกดำแบบนี้นะคะ แล้วก็สีบางต้นอาจจะออกเปรอะๆนิดนึงนะคะ อย่างใบใหม่เนี่ยดูลักษณะนะคะ จะไม่ได้แดงล้วนซะทีเดียวนะคะ มีเปรอะบ้างนะคะ ประดู่แดงกระถางนี้มี2ต้นในกระถางค่ะ กระถางนี้มี2ต้นในกระถางแบ่งให้ที่150 บาทสำหรับประดู่แดงนะคะ ชื่อนะน้องชื่อว่าประดู่แดงนะคะ แบ่งให้1กระถางมี2ต้นในกระถางเลยค่ะ150 บาทเท่านั้นค่ะ ตัดมาที่ต้นนี้กันหน่อยค่ะ ชายชนค่ะ ป้ายลึก ป้ายโหด ป้ายเหมือนโกรธใครมานะคะ ป้ายโหดเหมือนโกรธใครมานะคะ หนูมีแบ่งให้ทั้งหมด4กระถางด้วยกันสำหรับชายชนนะคะ กระถางที่1ต้นนี้ค่ะ ชายชนต้นที่1หนูแบ่งให้ที่120 บาทนะคะ กระถางที่1เนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่าต้องเขียวแล้วเนาะก็เลยมาฮาร์ปให้เลยครึ่งใบสำหรับใบใหม่นะคะ ไม่ได้แดงหมดซะทีเดียว ชายชนกระถางที่1นะคะ แบ่งให้ที่120 บาท เอาจริงๆนะ ชายชนเก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะน้องสวยมาก ยิ่งอยู่รวมกันแบบนี้ดูสวยไหมสวยนะ อยู่รวมกันแบบนี้ยิ่งสวยนะคะ ต่อที่ชายชนกระถางที่2ค่ะ ติดเขียวให้รู้ว่าต้องเป็นบอนป้ายนะคะ ติดเขียวให้รู้ว่าต้องเป็นบอนป้ายสักนิดหนึ่งนะคะ กระถางที่2แบ่งให้150 บาทค่ะ สวยมาก ป้ายสวยจริงๆค่ะ กระถางที่3ค่ะเหมือนกันนะคะ นี่แล้วดูหลอดใหม่มาเชื้อไม่ทิ้งแถวจริงๆค่ะ กระถางที่3ก็100 บาทเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชายชน และชายชนกระถางที่4ค่ะ150 บาทเช่นเดียวกันค่ะ กระถางที่2 3 และ4ของชายชนนะคะ เดี๋ยวหนูแยกให้แบบนี้อยู่รวมกันแบบนี้จะได้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ชายชนกระถางที่1อยู่ที่120 บาท 2 3 และ4อยู่ที่ราคากระถางละ150น้องอยู่ในกระถาง4นิ้วก็จริงนะคะ แต่ให้ดูใบนะคะ เกือบจะเท่าฝ่ามือแล้วนะคะ ใบเกือบจะเท่าฝ่ามือแล้ว ต้นโตล้นกระถาง4ให้เอาไปลงกระถาง6กระถาง8ได้เลยนะคะสำหรับชายชนนะ วันนี้เดินทางมาจนท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเขยสุพรรณ Channel ด้วยนะคะ ชอบต้นไหนอย่าลืมนะ จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ 098-265-0905 ที่สวนจะส่งทุกวันนะคะ แต่ บางวันถ้าออเดอร์เต็มแพ็คไม่ทันจะขอส่งในวันถัดไปของรอบนั้นเนาะเดี๋ยวหนูจะแจ้งวันส่งชัดเจนเลยนะคะ วันส่งจะแจ้งให้ชัดเจนแต่มีส่งของทุกวันค่ะนะท่านใดชอบต้นไหนก็อย่าลืมจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ